ในการทำตัวนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปดูตรงหน้าของ Drafting and Annotation นะครับ ก็คือรูปเฟืองนะครับ แล้วคลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งแล้วไปหน้าของ Drafting and Annotation นะครับ ในครั้งแรกนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆว่าตัวนี้มีคำสั่งย่อว่าอะไรนะครับ ให้เพื่อนไปส่วนของหน้า parametric นะครับ แล้วเพื่อนลองเข้าคำสั่ง ในเมนู ribbon ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนดูที่บรรทัด command นะครับ ก็มี GC GC HOLIZONTAL นะครับ ผมก็พิมพ์ GCH ก็คือ G HOLIZONTAL แล้วกด ลูกศรลงลูกศรไปทางด้านขวามือครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์และ space bar ให้เพื่อนดูที่ ตัวของบรรทัด command จะแสดงฐานะคำสั่งก็คือ GCH HOLIZONTAL Select and Object All แล้วบรรทัดตัวของ crosshair ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม นะครับเพื่อนๆ เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งนี้ในหน้าที่ไม่ต้องเป็นหน้าของ Drafting and Annotation ได้นะครับ พิมพ์ GCH ก็จะมีคำสั่งแนะนำขึ้นก็คือ G HOLIZONTAL เพื่อนๆก็กด space bar ครั้งหนึ่งหรือ Enter ก็ได้นะครับ ตัวของ crosshair เนี่ยที่ขยับอยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยม และบรรทัด command ก็จะแสดงฐานะว่า G HOLIZONTAL Select and Object All เพื่อนๆก็สามารถที่ใช้คำสั่งได้เลือก เส้นที่ต้องการจะเปลี่ยนเป็นแนวนอน แล้วก็กด space bar ครั้งหนึ่งเพื่อที่จะใช้คำสั่งเดิม แล้วก็เลือกเส้น แล้วกด space bar ครั้งหนึ่งและเลือกเส้นนะครับเพื่อนๆ และในการแก้ไขดัดแปลงเส้นที่เราควบคุม parametric ของ HOLIZONTAL เนี้ย เพื่อนๆจะมี 2 ตัวเลือกให้เลือกก็คือ เลือกคงเดิมก็คือเส้นนั้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเลือกตัว Relate ก็คือเส้นนั้นก็จะเปลี่ยนแปลง และก็จะเสียคุณสมบัติของ parametric ของ HOLIZONTAL ไปนะครับ ไปดูกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เราก็จะมาแก้ไขดัดแปลงเส้นที่เราควบคุม HOLIZONTAL นะครับ ก็คือแนวนอนนะครับ โดยการหมุนนะครับ โดยใช้คำสั่ง rotate พิมพ์ RO space bar นะครับ คลิกเลือกที่เส้น คลิกขวานะครับ space bar ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกซ้ายครับ มันจะมีกล่องเล็กๆขึ้นมานะครับเพื่อนๆ ก็คือกล่องของ constraint นะครับเขาจะขึ้นว่า relax the constraint ก็คือการปรับ ให้หมุนตามกับตัวของ maintain the constraint ก็คือตัวของให้คงไว้ในแนวนอนนี้ ถ้าเราเลือก maintain นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะหมุน ตัวนี้ได้ก็คงคุณสมบัติของ HOLIZONTAL หรือแนวนอนต่อไปนะครับ เรากด escape เพื่อออกจากคำสั่งนะครับ แต่ถ้าเราใช้คำสั่ง rotate นะครับ พิมพ์ ro space bar คลิกซ้ายเลือกที่เส้น ขวาครั้งหนึ่ง แล้วทำการหมุนนะครับ ถ้าเราเลือกตัวของ relax the constraint นะครับ เส้นก็จะทำการหมุนตามนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่ง เราก็จะเสียคุณสมบัติ constraint ตัวนี้ไปโดยที่ว่าสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ที่มีของ HOLIZONTAL เนี่ย ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆ ก็จะไม่ควบคุมในแนวนอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวตั้งเลยนะครับ ถ้าจะกลับให้เหมือนเดิมก็คือ G C H Space bar ครั้งหนึ่งก็เลือก นะครับ ก็จะมีคุณสมบัติโดยมีรูปเล็กๆ ขึ้นที่ด้านบนของเส้นนี้นะครับเพื่อนๆ